ทุกๆปีนะคะคุณผู้ชมในช่วงปลายปีเชื่อมต่อไปจนถึงปีใหม่และอาจจะเป็น 4 เดือนแรกของปีหน้าคนที่อยู่ในภาคกลางแล้วก็ภาคเหนือของประเทศไทยเนี่ยมักจะเจอกับปัญหาฝุ่นละอองขนาดเล็ก PM2.5 ค่ะคุยเรื่องนี้กันมาก็หลายปี ปีนี้ก็ต้องคุยกันอีกเมื่อไหร่ปัญหานี้จะจบสักทีนะคะชวนคิดกันเรื่องฝุ่น 2.5 กับทันโลก 101 คุยกับคุณฉัตร คำแสงผู้อำนวยการ 101pub ค่ะคุณฉัตรคะในช่วงเวลาที่ผ่านมาเราสูญเสียกันไปเท่าไหร่กับฝุ่นขนาดเล็ก PM2.5 เนี่ยค่ะ
ฝุ่น PM 2.5 เนี่ยอยู่คู่คนไทยนะครับ จริงๆไม่ได้อยู่เฉพาะฤดูฝุ่นที่เข้ามานะครับ แต่ว่าอยู่กับเราไปตลอดนะครับ
ค่ะ
แม้จะมากจะน้อยต่างกัน แต่ว่ามีทุกช่วงนะครับ ซึ่งอาจารย์วิษณุอัฐวานิชที่มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์นะครับ ก็ได้เคยประเมินเอาไว้นะครับว่ามันสร้างความเสียหายทางสุขภาพและเศรษฐกิจเนี่ยอย่างน้อยๆ ปีละ 2.2 ล้านล้านบาทครับ
ไม่ว่าจะเป็นผ่านการซื้อบริการทางสุขภาพนะคะหรือว่าการหาอุปกรณ์ในการป้องกันฝุ่นแต่อะไรคือสิ่งที่ทำให้ช่วงเวลาที่ผ่านมาเนี่ยค่ะเรื่องของฝุ่นประเทศไทยยังคลำทางไปไม่ถูกสักที
ปัญหาใหญ่เลยเนี่ยก็คือ ตัวรัฐไทยนะครับ จริงๆแล้วยังมองปัญหานี้เนี่ยไม่ได้ให้ความสำคัญมากเพียงพอ แล้วก็ไม่ได้เห็นปัญหานี้ชัดมากนักนะครับ โอเค แม้ว่าในช่วงเดือนมิถุนายนของปีนี้นะครับ มีการปรับมาตรฐานให้เข้มงวดมากขึ้นนะครับ จากค่าฝุ่นเนี่ยซึ่งสมมุติว่ามีค่าอยู่ 20 เนี่ยจากเดิมเคยเป็นวันที่อากาศดีมาก ตอนนี้เนี่ยอาจจะเป็นแค่วันอากาศดีธรรมดานะครับแล้วก็วันอื่นๆนะครับที่มีฝุ่นมากกว่านั้นเนี่ยจากเดิมเคยเป็นวันอากาศปานกลางนะครับก็อาจจะเริ่มกลายเป็นวันที่เริ่มมีผลกระทบต่อสุขภาพ
ค่ะ
ก็คือเข้มงวดมากขึ้น แต่ว่าตรงนี้เนี่ยเราก็จะเห็นว่ามาตรฐานของฝุ่นไทยเนี่ยยังไม่ได้เท่ากับมาตรฐานสากลครับ
หมายความว่าถึงแม้เราจะปรับมาตรฐานให้การวัดฝุ่นเนี่ยมันละเอียดมากขึ้นเห็นสถานการณ์ได้ใกล้เคียงกับสภาพความเป็นจริงมากขึ้นแต่อาจจะยังไม่ใช่ดัชนีชี้วัดที่จะบอกเราว่านี่แหละคือสถานการณ์จริงๆแล้วก็ไปเทียบกับมาตรฐานโลกได้แบบนั้นเหรอคะ
ก็ตรงนี้เนี่ยตอนนี้มาตรฐานเมื่อเราเทียบกันดูนะครับจะมีข้อสังเกตหลักๆอยู่ 2 อัน อย่างแรกอยากให้ดูในฝั่งซ้ายนะครับก็คือในเรื่องของวันที่อากาศดีนะครับตอนนี้เนี่ยเกณฑ์ของไทยเนี่ยบอกว่ามีวันอากาศดีเนี่ยไปถึง ค่าฝุ่นที่ 25 นะครับไมโครกรัมต่อลูกบาศก์เมตรนะครับแต่ว่าถ้าเป็นมาตรฐานสากลเนี่ย แค่ 12 เนี่ยก็ถือว่าเป็นอากาศมาตรฐานปานกลางแล้ว เพราะฉะนั้นเนี่ยวันที่เรายังรู้สึกว่าเป็นอากาศดีหรือดีมากเนี่ยทั่วโลกเขาจะรู้สึกว่าเป็นวันอากาศปานกลางแล้วแต่อีกขาหนึ่งนะครับในฝั่งขวาสุดเลยเนี่ย ที่ประเทศไทยเนี่ยบอกว่าเป็นวันที่มีผลกระทบต่อสุขภาพเนี่ยเราไม่เห็นความรุนแรงของมันนะครับว่ามันมีผลต่อสุขภาพมากหรือน้อยนะครับทุกอันมีผลต่อสุขภาพหมดแต่ถ้าเกิดเป็นมาตรฐานสากลเนี่ยก็จะเห็นว่าถ้าเกิดค่าเนี่ยมันเกิน150ขึ้นไปนะครับก็จะเป็นวันที่มีผลกระทบต่อสุขภาพมากแล้วก็ถ้ามันเกินขึ้นไปกว่า250เนี่ยก็คือวันที่อันตรายต่อสุขภาพเลยครับ
แบบนี้ระหว่างวันที่อากาศไม่ดีที่มีมากขึ้นกับวันที่อากาศดีที่มันควรจะมีน้อยลงเนี่ยค่ะอะไรคือสิ่งที่เราควรจะให้ความสำคัญกับมันบ้างคะ
ตรงนี้เนี่ยเราต้องให้ความสำคัญกับมันทั้งหมดนะครับโดยที่เราก็อาจจะลองดูกันนะครับในตัวอย่างของประเทศไทยในของกรุงเทพเนี่ยครึ่งปีแรกถ้าเกิดใช้เกณฑ์แบบไทยนะครับเราจะบอกว่าโอ้กรุงเทพเนี่ยโอเคนะครับ มีวันอากาศดีถึง 40% นะครับแต่ว่าถ้าเกิดเราใช้เกณฑ์สากลเนี่ยจริงๆแล้วมีวันอากาศดีแค่ 4% เท่านั้นแล้วก็ถ้าเกิดเรามองไปถึงวันที่อากาศแย่เป็นสีแดงเนี่ยของกรุงเทพเนี่ยถ้าเกิดเป็นเกณฑ์ไทยก็คือ
ค่ะ
1.7% เท่านั้นแต่ว่าถ้าเป็นเกณฑ์สากลเนี่ยก็ประมาณเกือบๆ 8% ครับ
คงจะมีเมืองที่น่าสนใจอีกหลายเมืองนะคะสำหรับประเทศไทยที่เป็นเมืองที่ขยายออกไปเรื่อยๆแล้วก็มีฝุ่นอยู่เรื่อยๆนะคะ
ผมอาจจะลองให้ดูอีก2ตัวอย่างนะครับอันหนึ่งก็คือระยองนะครับถ้าเป็นเกณฑ์ไทยเนี่ย ระยองนะครับในครึ่งปีที่ผ่านมาเนี่ยมีวันอากาศดีเกินครึ่งของปีนะครับ
ค่ะ
แล้วก็แทบไม่มีวันที่เป็นวันมีผลกระทบต่อสุขภาพเลยนะครับแต่ว่าถ้าเกิดเราลองเอาเกณฑ์สากลเข้ามาจับนะครับจริงๆแล้วเนี่ยมีวันอากาศดีเพียง 1% เท่านั้นเองนะครับส่วนใหญ่จะเป็นวันที่อากาศปานกลางหรือว่ามีผลกระทบต่อสุขภาพเป็นส่วนใหญ่แล้วก็ในอีกตัวอย่างหนึ่งเนาะก็คือตัวเชียงรายครับ ซึ่งแน่นอนเราก็เห็นว่าวันอากาศดีเนี่ยก็จะหายไปเหมือนเดิมนะครับแต่ว่าของเชียงรายเนี่ยเราจะเห็น ความเข้มข้นเนี่ยชัดขึ้นนะครับในช่วงฤดูฝุ่นเนี่ยแทนที่จะบอกว่าเป็นวันที่มีผลกระทบต่อสุขภาพเหมือนกันนะครับแต่ว่าเชียงรายเนี่ยมีวันที่เป็นวันผลกระทบต่อสุขภาพมากและเป็นวันที่อันตรายต่อสุขภาพเนี่ย ประมาณ10กว่าเปอร์เซ็นต์ครับซึ่งตรงนี้เรามองไม่เห็น
ค่ะ จาก3พื้นที่ที่คุณฉัตรยกมานี่น่าสนใจนะคะเพราะว่าเวลาที่เราฟังว่าทำไมวันนี้ฝุ่นเยอะเนี่ยมักจะได้รับคำตอบว่าลมอ่อนการกระจายตัวของฝุ่นไม่ดีแสดงว่าสิ่งที่จะเป็นบทพิสูจน์ได้ว่าสถานการณ์ในแต่ละวันมันดีมันแย่ยังไงมันอยู่ที่เกณฑ์นะคะ
ตัวเกณฑ์นี้เป็นตัวที่สำคัญมากครับมันกำลังจะบอกเราว่าเราให้ความสำคัญกับปัญหามากน้อยขนาดไหนบทเรียนอันหนึ่งนะครับก็คือเราคงจะต้องปรับเกณฑ์คุณภาพอากาศนะครับให้เห็นความสาหัสสากรรจ์ของปัญหาฝุ่นจิ๋วนี้นะครับ อย่างแรกเนี่ยเรามักจะนึกถึงว่าเอ้ยมันมีปัญหาเฉพาะในฤดูฝุ่นอย่างเดียวใช่ไหมครับในช่วงที่เป็นไม่ใช่ช่วงหน้าของการเผาเนี่ยก็เป็นวันที่อากาศดีปกติใช้ชีวิตกันได้ธรรมดานะครับแต่ว่าจากข้อมูลเนี่ยเราก็จะเห็นแล้วนะครับว่าในช่วงปกติเนี่ยจริงๆแล้วมีฝุ่นถาวรอยู่นะครับซึ่งแทนที่จะเราบอกว่าอากาศดีจริงๆมันคือวันที่อากาศปานกลางหรือว่าเริ่มมีผลกระทบต่อสุขภาพนะครับในขณะที่ในเป็นช่วงวิกฤตจริงๆเนี่ย หรือว่าที่เป็นฤดูฝุ่นเนี่ยอากาศมันไม่ได้แค่แย่ธรรมดาไม่ได้เป็นแค่สีแดงธรรมดาแต่อาจจะเป็นสีม่วงนะครับก็คือเป็นวันที่มันคุณภาพอากาศมีผลกระทบมากหรือว่าอันตรายต่อสุขภาพเลยครับ
ถ้าอย่างนั้นเราจะต้องเข้าไปจัดการกับฝุ่นที่ต้นตอยังไงดีคะ
เหมือนกันนะครับคือเราจะต้องมีการตรวจพบให้เจอนะครับแล้วก็ไม่ใช่แค่บอกว่าพื้นที่ไหนมีเท่าไหร่นะครับแต่ว่าจริงๆเราควรจะต้องให้เห็นเลยนะครับว่าใครปล่อยเท่าไหร่ครับไม่งั้นเราไม่สามารถไปจับมือใครดมได้ใช่ไหมครับว่าคุณจะต้องแก้ไขมากคนนี้จะต้องแก้ไขน้อยนะครับแต่ว่าอีกปัญหาหนึ่งก็คือมีปัญหาแบบที่เรายังมองไม่เห็นสาเหตุเลยนะครับ ด้านหนึ่งก็คือฝุ่นแบบอุตสาหกรรมนะครับซึ่งมีการปล่อยอยู่ต่อเนื่อง เพราะว่าอุตสาหกรรมเนี่ยมันเดินเครื่องตลอดเวลานะครับซึ่งตรงนี้เนี่ยเรายังไม่สามารถเห็นได้นะครับว่ามีการปล่อยมากน้อยขนาดไหน
ถ้ารัฐอยากจะมองฝุ่นให้มีภาพที่มันชัดเจนมากขึ้นก็คือการให้ความสำคัญกับเรื่องของเกณฑ์ในการวัดฝุ่นให้มันสอดคล้องกับสภาพการที่ ในระดับสากลเขาใช้กันนะคะและการจัดการฝุ่นที่ต้นตอก็ต้องมีความต่อเนื่องให้ครอบคลุมกับทุกประเภทของการกำเนิดฝุ่นที่มีอยู่ในประเทศไทยด้วยนะคะ
ใช่ครับ
วันนี้ขอบคุณคุณฉัตรมากค่ะ